ครับผมครับหัวใจครับหัวใจครับเห็นไหมครับสวยมากครับหาดูได้ยากมากถ้าหากท่านไปชมนะครับ ดูดิครับหัวใจครับหัวใจครับโอ้ครับเป็นหัวใจของพี่น้องชาวอุดรธานีแท้ๆนะครับรูปแป๊ะยิ้มครับแป๊ะยิ้มแป๊ะยิ้มนะเห็นไหมครับอ่าแป๊ะยิ้มครับแป๊ะยิ้มครับอ่ามีลูกฟันตรงกลางครับนะอ่ายิ้มหัวยิ้มท้ายครับคอตกบ้างนะครับนะนี่ก็แป๊ะยิ้มครับผมครับ โอ้สวยงามมากครับหาชมไม่ยากครับผมครับ ครับเห็นไหมครับเป็นผู้ที่ อ่านี่ก็เป็นดอกไม้นะครับอ่า อ่า อ่าสวยทั้งผู้นะครับแล้วก็สวยทั้งควันพลุด้วยนะครับอ่า ท่านสามารถดูควันพลุสามารถ อ่ารูปแมลงครับ อ่าผู้ใหญ่นะครับ โอ้โหดอกไม้ครับสวยงามมากครับผมครับมีทั้งฐานเล็กฐานสูงครับ ครับ การชมพลุครับท่านต้องดูแล้วก็จินตนาการให้ได้นะครับเนื่องจากผู้บางครั้งอาจจะมีการบิดเบี้ยวบ้างช่วงนี่คือดวงดาวครับดวงดาวครับผมครับดาวครับผมครับ น่าจะเป็นดวงดาวอีกนี่ก็ดาวอีกครับดาวอีกครับผมครับ เห็นไหมครับ เป็นผู้นี่ก็ดวงดาวมีผู้ที่มีความสวยงามครับจินตนาการบนท้องฟ้าเพราะเป็นผู้ที่ประกอบกับเพลงสุบรุนะฮะ เป็นเหล่าแมกไม้นะครับสีแดงที่ โลกหล่นลงมานะครับนะ นะครับขณะนี้ท่านกำลังนั่งชมพลุบรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นอยู่ครับก็จะได้บรรยากาศเมื่อเรา ดูพลุที่ประเทศโตเกียวนะครับนะ อันนี้ก็เป็นพรมนะ เห็นไหมครับ ลูกไฟสวยงามมากปรบมือให้กับมิสเตอร์อินากากินะครับผมครับ ครับผู้หัวใจของครับ นะครับเป็นฉากใหญ่ของญี่ปุ่นครับจะแตกต่างนี่ครับ แตกต่างกับผู้ไทยนะครับที่เรายังพัฒนาไม่ถึงขั้น ระดับต่างประเทศนะครับ ครับรูปหัวใจนะครับรูปดวงดาวครับผมครับ นี่ก็ดวง นะครับ ถ้าเกิดท่านชอบใจก็ปรบมือดังๆครับเป็นกำลังใจกับคณะทีมญี่ปุ่นเลยครับผมครับ โอ้สวยงามมากครับผมครับถ้าหากท่านไปดูที่อื่นครับไม่สามารถดูได้อย่างนี้ครับผมครับเพราะว่าพื้นที่จังหวัดอุดรเหมาะสำหรับการจุดพลุจริงๆครับผมครับ คิดว่าปีหน้า เราจะจัดให้ใหญ่กว่านี้อีกนะครับนะครับเป็นหางกระรอกนะครับเป็นโค้งเปรียบเสมือนกับ สายฝนนะครับที่ เป็นความเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับที่หลั่งลงมาสู่พี่น้องประชาชนให้เกิดความร่มเย็นนะครับ ครับเห็นไหมครับ สวยงามมากครับผมครับ ท่านสังเกตนะครับท้องฟ้าโปร่งนะครับวันนี้ครับน่าประหลาดใจเหลือเกินครับผมครับ ท่านดูอิ่มตานะครับ ครับ นี่คือทีมญี่ปุ่นนะครับหาชมได้ยากนะครับอ่า เห็นไหมครับ ขึ้นสามฐานพร้อมกันนะครับแตกความสวยงาม นะครับ มาช่างอลังการเหลือเกินครับนะ นะครับนี่เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวอุดรครับปรบมือกับพี่น้องชาวอุดรทุกคนนะครับผมครับ โดยการนำของท่านผู้บริหารท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านนายกอบจนะครับแล้วก็ท่านคณะผู้บริหารระดับจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าแล้วก็หน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับที่ให้ความร่วมมือ สำหรับการจุดพลุนะครับวิวัฒนาการนะครับเป็นการจุดที่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนที่ใช้ จุดด้วยมือนะครับหรือว่าใช้ผ้าพันแล้วก็ เป็นเปลวไฟจุดตามกระบอกพลุนะครับอันตรายนะครับ เข้าบรรยากาศนะครับตั้งแต่ท่านจินตนาการอาจจะมองเห็นสาวญี่ปุ่นใส่ชุดกิโมโนนะครับเดินควงกับ หนุ่มญี่ปุ่นนะครับชมพลุนะครับบริเวณเมืองโอซาก้านะครับซึ่งเป็นเมืองท่าเรือใหญ่นะครับแล้วก็นั่งดูริมชายหาดนะครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยชอบดูพลุมากนะครับ เขาเรียกว่าซิลซิลนะครับนะ นะครับ ซึ่ง ก็ได้ธรรมเนียมมาจากประเทศจีนนะครับเรื่องพลุแต่ญี่ปุ่นเป็นคนคิดชอบประดิษฐ์นะครับก็มีการดัดแปลงครับเห็นไหมฮะปรบมือนะครับปรบมือครับนี่ก็เป็นฉากนะพลุเตี้ยสวยงามนะครับเป็นเพชร เมล็ดเพชรนะครับอยู่บนท้องฟ้านะครับ ครับเพลงก็เพราะนะครับพลุก็สวยนะครับ บรรยากาศ ช่างร่มรื่นเหลือเกินครับ ซึ่งโรแมนติกนะครับท่านรัฐมนตรีขอให้ระวังมือผู้ชายครับที่จะอาจจะคล้องเอวท่านโดยไม่รู้ตัวนะครับผมครับ อ่าครับเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับขณะนี้นะครับช่างอลังการหาชมได้ยากนะครับ ซึ่งปีนี้เราเป็นการแสดงพลุนะครับไม่ใช่แข่งขันนะครับถ้าแข่งขันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับหาชมได้ยากนะครับ นับเป็น บุญของพี่น้องชาวอุดรแท้นะครับ นะนี่ต้องขนาดสิบสองนิ้วสิบสี่นิ้วแน่ครับผมครับเป็นผู้ประดับเลยครับยิงเตือนครับ เป็นฉากสุดท้ายนะครับ นึกถึงโกโบริครับผมครับ โดยพวกญี่ปุ่นนั้นนะครับมีความสัมพันธ์กับประเทศไทยเรา มาช้านานนะครับ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองครับนะครับความอลังการครับปรบมือนะครับปรบมือนะครับผม โอ้ สวยงามมากครับผมครับ ยังไม่หมดครับยังหมดนะครับนะ บรรยากาศนะครับท่านชมพลุนะครับ หาชมยากนะครับ เห็นไหมครับ ควันพลุไม่ได้คลายเครื่องท่านเลยนะครับ เสียงพลุก็ไม่ได้คลายหูท่านเลยนะครับซึ่งกลมกลืนไปกับเสียงเพลงแล้วก็มีแสงพลุเงาน้ำด้วยนะครับ อ่าปรบมือครับนี่เป็นต้นไม้เตี้ยครับต้นปาล์มเตี้ยนะครับนะ อ่าละครับเป็นพลุของมิสเตอร์อินากากินะครับ อ่านี่เป็นพลุนะครับ น่าจะเป็นตัวเร่งนะครับ แสดงว่ามิสเตอร์อินากากิเนี่ยจับมือดีมากนะครับนะ มาอยู่เมืองไทยค่อนข้างจะเป็นไปมาอยู่ด้วยครับจากเมืองนาโกย่านะครับก็สวยงามมากครับประทับใจมากครับ โอ้นะครับอ่านะครับหาชมได้ยากครับนะ สงสัยปีหน้าจะต้องโปรโมทให้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็แจ้งให้โรงแรมทุกโรงแรมครับเตรียม ห้องว่างไว้เรียบร้อยครับผมครับ สวยมากครับท่านชอบใจปรบมือนะครับผมครับ โอ้ครับยิ่งใหญ่อลังการครับนะ อ่า ผมว่าใหญ่กว่าที่โอ้ครับหาชมยากครับโอ้นี่ครับอ่าเป็นสิบสี่นิ้วนะครับ อ่า นะครับท่านดูครับขนาดสิบสี่นิ้วครับปีหน้าจะมีสิบหกนิ้วครับผมครับ เห็นไหมครับความสวยงามอลังการโอ้สว่างสวยครับ ถ้าเกิดท่านพอใจก็ปรบมือนะครับ ครับก็